สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วผม FPS หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighter All Star ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะว่าผมขอผัดการสุ่มการ์ดเอาไว้ก่อนอีกคลิปหนึ่งนะ ก็มาครับวันนี้ผมจะมา สุ่มการ์ดกันแบบว่ารัวๆนะ แบบล้างตู้กันไปเลย ส่วนคราวนี้วันนี้ผมไป <laughs> เก็บซองจดหมายมาแล้วนะ ก็ได้ประมาณเนี้ยเกือบครึ่งทาง โอเค แต่ก่อนอื่นเรามาเอาฤกษ์เอาชัยโดยการอัพเค3ดาวก่อน ไปอัพเคกัน3ดาวเลย โอ้ย ปลุกพลังไปเลย ผมมีอยู่แล้ว1เบมใช่ไหมโอเค มา บุกให้ดูรัวๆเลย กิจกรรม มาเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อน ข้อผมยังอัพไม่สุดเลยนะ เดี๋ยวก็มาอัพเดี๋ยว ยังไม่ว่าง โอเค10แล้ว จัดไป Subscribe <laughs> หยิบ แล้วก็เดี๋ยวผมไปเอาที่ผมนั่นก่อน ผมตัวแรก โอเค ตัวแรก Special Signature มา เป็นใครไม่ได้ครับ ก็ต้อง K อยู่แล้วนะ ไป
後悔するぜ。
แล้วน่าจะเสียใจ
俺に全力を出させるとな。
ที่ทำให้ฉันใช้พลังเต็มที่
マジでムカつくぜ。
จัดก็ไปหมาป่าแห่งเพลิง ระเบิดกันด้วย ปั๊บ ไป อัพกันต่อ
マジでムカつくぜ。
ปลุกพลังเลย ปั๊บ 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 ยังอีกเยอะ บอกตรงๆมีอีกเยอะ2ดาวแล้ว2ดาวแล้ว ไป เดี๋ยวก็จะไปล่าการ์ดกัน อย่าให้3ดาวก่อน อัพกันสุดๆนี่แหละ โอเค150 เมมมันสุดท้ายทำไงรู้ไหมมา เมมเบอรี่ แลกมิติ SS คือทั้งสองนางนี้ยังไงผมก็ขึ้น3ดาวไม่ได้นะ ถึงเป็นเดดออะไรที่ชอบก็เถอะแต่ผมเน้นแบบว่าชุดว่ายน้ำมากกว่านะ เพราะฉะนั้นก็ย่อยครับ <laughs> เสียดายที่บอกว่ามีข่าวเอาเมมพวกเนี้ยเมมธรรมดามาใส่ fake news อ่ะ <laughs> โอ้ยเด็ดมาร์เบิลมันจากหน้าเด็ดหน้าเนื้อไปไหนวะ เอ้ย แลก มิติ ไม่ทำก็ไม่ได้ มา
ムカつくぜ。
ปั๊บ มา3ดาว30กันไปเลย โอเค ครับพอใจแล้ว ไปสุ่มการ์ดกันเลย มาครับ เอาเลิกเอาชัยกันหน่อย เอาฟาร์มเกลือโยนไปหน่อย มาสุ่มฟรี มาเกลือไหม เกลือชัวร์ โอเค มาการ์ดต่อ ลุยกันเลย สโตก็ไม่ค่อยจะพอแล้วจะเก็บการ์ด เยอะแยะ ขี้เกียจเอาบี้อัพ มา โอ้ย3ดาวมาเจ้ ห้องทดลองของลูคัส 8หวั่นใจแล้ว มา อย่าสุ่มตู้ผิดล่ะ อ่านเข้าสุ่มตู้ผิด มาผมเล็งการ์ดท่าไม้ตายของเคไว้นะ แล้วก็ออปชั่นนะ ส่วนคูราสโนนี่เอาไว้ก่อน เซตการ์ดพวกนี้ผมไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ มันมีเซตอื่นที่ว่าพอใช้ได้โอเคกว่าอยู่ ไอ้ 7% อ่ะ มันได้หมดแหละ จิ้มข้างนี้ แดงไหมแดง แดงมีสิทธิ์ชมพูมีสิทธิ์ม่วงแตกไหม มาซ้ำ สกิป โอ้ โอ้แม่เจ้า มา การ์ดนี้ไม่มีเทคนิคการสุ่มเลย หวังพึ่งล้างตู้อย่างเดียว เอ็นเพื่อนเพื่อนเกลือกันสุดๆเลยอ่ะจัดจัดอ่ะ จัดจัดอ่ะเอาแดงแดงมาหัววันแดงมาหัววัน เฮ้ยลุงมา ลุงไม่เรืองแสงกันแต่ว่า มันมีอะไรอ่ะลุงไม่เรืองแสงนี่มีอะไรรุ้นนะ เซตการ์ดหรือเปล่า โอเค option ของเคเอ้ยของกุราสโนดิ ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน ทั้งคู่แหละ จะค้างทำไมนักหนาวะ โอเคได้ใบโปรมาแล้วใบนึง ลุยต่อโอ้ยหัวทีเลยว่ะวันนี้ ไม่ต้องเยอะ ถ้าเอาว่าการ์ดเจ็บไม่มากนี้ ผมกะว่าจะเอาไปสุ่มแบมเบอรี่ต่อสุ่มตัวโอเคทอง มาแดงอย่างนี้ ดูหน่อยดูหน่อย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ หมาเซตทีนี้หมาเซตแล้ว หมาเซตแล้ว โอเค5 ดาวนี่จบกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่ดวงดีจริงๆมาไหนๆผมบอกล้างตู้ก็ต้องล้างตู้นะ เพราะยังไงก็ต้องทำคานิวันอยู่ดี อยากได้เซตอ่ะ อยากได้เซตแล้วตอนนี้ เอา กดผิด <laughs> มาอย่างนี้เลย โอเค การ์ดนี้มาใหม่ผมไม่เคยมีบอกมันพูดร้อนเนี่ย 19,000แล้วไวจัดจัด แดงไหมพี่น้องเอ๋ย เฮ้ยแดงว่ะ แดงว่ะ ไม่แตกเลยเหรอ คุราสโนมาผิดจังหวะ <laughs> มาคนละใบกัน โอ้ <laughs> คุราสโนหมดเลย2 ใบ ผิดใบจ้ะ ผิดใบ อยากกินไอติมอ่ะอยากกินไอติมอ่ะ ตึงตึงตึง ตึ ตึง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  แดงไม่แดง ไอศครีมเนสเล่ โอ้ยแตกนี่น่าดูอ่ะแตกอะไรวะเมื่อกี้ ไม่ทันดู เซ็ตป่ะเซ็ตป่ะ โอ้โห มันจะเยอะเปี้ยไปไหนไม่เป็นไรเราปลุกได้ปลุกพลังได้ ปลุกพลังกัด ซ้ำ ตัว กวาดล้าง ไอ้ที่ไม่ขึ้นแต้มไม่ต้องคิดมากนะศัตรูผมเต็มแล้ว ศัตรู การ์ดอะผมเต็ม มันต้องเอาเข้าศัตรูไงถึงจะนับแต้มอะไม่มีแดงเลยว่ะ skip โอ้ครึ่งทางแล้วตอนนี้จะครึ่งทางแล้วจะครึ่งทางแล้ว โอ้ยพอปั้นเค3ดาวมันเคมมารัวๆเลยว่ะ เรือเลยว่ะ เอาแดง เห็นเมื่อกี้อีกไหม ไม่แตก คิดดูดิ อ๋อยูริการ์ดยูริ โอ้ย โอเคอย่างน้อยเราก็ได้ที่เราต้องการนั่นแหละ ถึงไม่ได้เซ็ตก็เถอะ เดี๋ยวคอออกก่อนคอออกก่อน คอออกก่อน ครึ่งทางแล้วออกก่อน ไหนเซ็ตมันมีจริงไหมเซ็ตเนี่ย จะกินไอศครีมเนี่ย โอ้ ครึ่งทางแล้วนะ หมดแล้วพี่ <laughs> ไม่เหลือแล้ว เอาแดง แดงว่ะ อ๋อ แดงอย่างนี้เพื่ออะไรกัน มันต้องเป็นสีรุ้งใช่ไหมจำได้อ่ะ โอ้โหจะล้างตู้แล้วผมจะเอาการ์ดเซตไหนดีเนี่ย โอ้ย เจ็บจัดเอาแดงอีก เอาค้าง เอา อะไรของเขาแตกไหม ไม่มีสีรุ้งเลย ไม่มีสีรุ้งเลย ไปนั่งเคลียร์สโตนอีกอะ มา โอ้คอยนานมาเลย คอยนานมาเลย <laughs> ใบคีนี้ไปอย่างนี้อย่างเท่อะใบคีนี้ ใบออปชั่นนี้ดี สายฟ้าน้ำแข็ง มา จะเป็นอะไรสีรุ้ง จะได้ ล้างถูก โอ้ยมา ผมไปใช้สูบสักใบก่อน ไปล้างตู้สักใบหนึ่ง เหลืออีก30 ครั้ง ถ้าออกอีกสักใบนะใบไม่ใช่ใบนี้นะไม่ซ้ำอ่ะ จะล้างตู้ครบเซตเลย ขาดแต่การ์ดคูราสโน ก็ไม่เป็นไร เอาไม่ได้กดเลย เอาแตก <laughs> แค่คูราสโน มาเยอะจริง อ๋อคิงเหรอ คิงก็เป็นตัวที่ว่าอาจจะ SS ได้นะต่อไป คู่กับเรียว เชียร์อยู่ เชียร์มาคู่เรียวอยู่ เดี๋ยวต้องหาบี้สุ่มเพิ่มแล้ว ถ้าอย่างนี้ จะเอาให้ครบเซต เพราะจะล้างการ์ดออกเซตนั้นเซตหนึ่ง เราแตก อ๋อ คิงอีกแล้วเหรอ โอ้ยครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้ย โอเคผมเก็บบี้ไว้สำหรับ จะมาสุ่มซ้ำการ์ดยังไงก็ต้องสุ่มซ้ำนั่นแหละเพราะว่าจะทำคานิวันให้ครบไปเลย เอาแดง ไม่แตก โอเค S ครับ เหลืออยู่ 13,000 ล้างตู้ได้อีกรอบหนึ่ง โอเคผมเก็บเพิ่มก่อนใจเย็นไม่ต้องรีบ ครับก็สุ่มการ์ดให้ดูเลยนะสำหรับผมว่าผมสามารถเอาเซตนี้ทั้งเซตได้นะแต่ต้องใช้เวลาสักหน่อย ครับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่างเช่นเคยนะครับ ก็สุ่มไม่ดูเลยนะอาจจะรู้สึกไม่ค่อยเกลือนะรอบนี้ <laughs> จริงๆเหรอ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย